ในเวลานี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มากด้วยเมตตาธรรมและมีลูกศิษย์ลูกหามากมายค่ะ หลวงปู่แสงนั่นเองค่ะ แห่งวัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยโสธร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านมีอายุได้ถึง100 ปีแล้วค่ะ หลวงปู่แสงเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์สายตรงนะคะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ซึ่งเป็นพระปฏิบัติสายกรรมฐานที่มีเมตตาสูงมาก ท่านเนี่ยก็ต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาที่เยี่ยมเยือนไม่ขาดสายนะคะ พร้อมคำสอนทางธรรมที่สั่งสอนลูกศิษย์เนี่ยให้ได้เลื่อมใสเสมอมาค่ะ วันนี้นะคะเราจึงขอนำเสนอ 10 คำสอนของหลวงปู่แสงอริยะเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยเมตตามานำเสนอนะคะ เพื่อขัดเกลาจิตใจและน้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ 1นะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวความตายจะมาถึง จะเสียใจตามภายหลังค่ะ 2. พากันคิดบ่จะตาย เมื่อใดมัวหลงโลกอยู่เด้อ ให้รีบสร้างความดีเข้าไว้ จะได้เป็นที่พึ่งได้ จนที่สุดบ่ต้องมาเกิดอีก 3 นะคะ ให้เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจตนได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทร ไหนก็ชนะทั้งหมด ถ้าเราชนะตัวเราแล้ว 4. มาให้อาตมาเคาะแต่หัวน้อย มันสิได้อย่างดี ให้พากันเคาะหัวใจเจ้าของพุ่น เอาสติปัญญาให้มันเกิดขึ้น เอาความเฉลียวฉลาดนำขึ้นมาใช้ เว้ากันว่าบ้านเมืองมันสิเจริญรุ่งเรือง บ่มันสิเสื่อมบ่ต้องไปถามหาอย่างไกล ความเจริญมันอยู่ในหัวใจหมู่เจ้านั่นแหละ 5. อย่ามัวแต่ไปดูจิตใจของคนอื่น จนลืมดูจิตใจของตนเอง รู้ไปหมดว่าคนนั้นดีคนนั้นชั่ว แต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองมีดีมีชั่วมากน้อยแค่ไหน 6. การทำบุญกับพระอรหันต์อานิสงส์จะเกิดไว เพราะจิตของพระอรหันต์นั้น บุญท่านไม่ค้าง บาปท่านไม่รับ ทำบุญตอนไหนท่านให้ตอนนั้น 7. ทานการกุศลนี้แหละ จะติดสอยห้อยตามเหมือนเงาตามตัว ตกอยู่แห่งหนตำบลไหน บุญเหล่านี้จะประคับประคองให้เราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ 8. เหรียญเหล่านั้น มันกันตายบ่ได้เด้อ ถึงคราวตายก็กันบ่ได้ กันเกิดบ่ได้ กันเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ได้ หนังมันสิหย่อนจะเหี่ยว ก็กันบ่ได้ 9. ให้เลือกคบแต่คนดี คบกับหมา หมาก็พาไปกินขี้ ชีวิตเจ้าของอยากได้ดีก็เฮ็ดเอานั้นตัว เลือกคบคนก็เบิ่งนำ พอคบกะจังคบกับคนชั่วเขาก็พาชั่ว คบกับคนดีเขาก็พาดี คบกับหมา หมาพาไปกินขี้ สิไปอยู่บ่ 10. การให้ทานนั้นเป็นเครื่องแสดงออกของความมีน้ำใจ ไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียว แม้ตายไปยังต้องกลับมาเกิดอีก ก็จะเป็นผู้อุดมด้วยอดิเรกลาภ เช่นพระศรีวลี อันนี้อาตมายกตัวอย่างให้ฟังนะ ผลบุญนั้นไปหายไปไหนนะ ที่เราได้ทำลงไปย่อมติดตามอุ้มชูเราไปทุกแห่งทุกหน และนี่นะคะก็เป็นคำสอนของหลวงปู่แสงค่ะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ